มาแล้วค่ะ สดๆกรอบๆเสาร์อาทิตย์นี้แวะมาได้เลยนะคะไร่อลิสลาค่ะ
โอ้โหได้เยอะแล้ว
ตัดแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะเสาร์อาทิตย์นี้มาได้เลยนะคะ คุณยายพร้อมขายแล้วค่ะไร่อลิสลานะคะ ข้างโรงเรียนอุปราชนะคะ
แต่ว่าแต่ว่าเจ้าของเพิ่นสิอยู่บ่
จ้ะ เอายาย
จ้ะ
เสาร์อาทิตย์มาอยู่จังไหนยายเขาสิมาดิ
จังว่าอั่น
ศุกร์เสาร์อาทิตย์น่ะล่ะเป็นมือที่ขายเลยเด้ยายห่วย
ลูก
<laughs> เข้าวิดีโอหมดแล้วยายบอกหมูแล้วดิสันบอกให้มันมาวันศุกร์สัน
เออ
อ๋อยายสิไปหาหมอมือใดล่ะบัดนี้
วันที่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามตรงก็มือใดล่ะ
วันพฤหัส
โอ้ยพระหัสกับมืออื่นตัวยาย <laughs> ยายก็เดย
เอามื้อนี้มื้อนี้วันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองมือนี้ยี่สิบเอ็ดว่าแม่นติ
ยี่สิบเอ็ดวันอังคารยี่สิบสองวันพุธยี่สิบสามวันพฤหัส
แม่นยี่สิบยี่สิบสองวันนี้วันอังคารใช่ไหมเท้าพรุ่งนี้วันที่ยี่สยี่สิบสองยี่สิบสามวันพฤหัสใช่ยี่สิบสามวันพฤหัสยาย
จ้ะ
แล้วเสาร์อาทิตย์เขาสิไปไสล่ะสัน
นี่นั่นนั่นจังว่าแม่ว่าเพิ่นสิไปอั่นลูกสาวทำงาน
โอ้
สมัครงานได้แล้วว่าสิลงไปเอาหลาน
โอ้สิลงไปเอาหลาน
มันสิเป็นจั่งใดซั่นจั่งใด
ห่วยยาย
จ้ะ
ก็สิได้บอกเขาถือสันว่าเขาให้สิเขามามือใดสันบอยเขามาวันศุกร์ซาเลิกงานให้มาโลดเนาะ
จะจะต้องถามมันผู้นั้นเขาเนาะผู้นั้น
แม่นแม่นยายยายถามถามลูกสาวยายเออถามลูกสาวยาย
ถามมันเลย เพราะว่ามามื้อนั้นมื้อนี้หันวันอาทิตย์บ่ได้อยู่นะ
ค่ะค่ะวันเสาร์เขาสิมาวันเสาร์กันมูน่ะนะถ้าสั้นก็บอกให้เขามาวันศุกร์เสาร์ซาวันอาทิตย์
มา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 วัน
ก็บอกให้มันมาสามมือโลดผู้ใดก็ได้มันทยอยมาโลดเนาะยายเนาะ
เนี่ยละยายยายยังอยู่นี่แม่
เออยายอยู่อยู่มันบ่
อาจังว่าไอ้นุชอันเราสิไปอั่นเราสิไปวันที่
ไอ้นุชสิไปหาพี่น้องติ
สิไปลูกเอาหับเอาหลานมา
อ๋อสิไปหาเบาหลานมามาซอย
เพราะว่าลูกเขาทำงานเลยทำงานไปทำงานแล้วมื้อเนี่ย
โอ
แล้ววันนี้ลูกเขานั่นนั่นฝากน้ำที่นางไว้
้ โอ้เขาฝากน้ำพี่นางไว้ลูกไอ้นุชเนี่ยบ่
อันจ้าลูกสาวไอ้นุชนี่ล่ะ
อยู่ไสยาย
ลูกสมุทรปราการ
โอ้เอาแล้วลูกเคยบ่เอามาส่งติ
อันลูกเขยว่าสิมาลูกเขยว่าสิมาวันที่ยี่สิบแปดยังสิลางานมา
เรายากเราล้างงานบ่ได้ติ อ๋อยี่สิบแปดโอ้ยยี่สิบแปดมันก็สิเบิดแล้วตัวยาย
อันนั้นแล้ว
ยี่สิบแปดก็สิเบิดแล้วตัว
ผู้ใดสิอยู่ขายซอยยายซั่นนี่
<laughs> ไอ้หนูมาขายซอยบ่